สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มีการซื้อขายเสื้อยืดวินเทจทุกวันอยู่แล้วเนาะเพื่อนๆแล้วก็ มีเขาเรียกว่าอยากจะอัปเดตเป็นรายวันว่าเรามีเสื้อที่ประทับใจในแต่ละวันเนี่ยว่าเราซื้อแล้วได้ตัวไหนที่เราชอบบ้างวันนี้ผมคัดมาจริงๆมันซื้อเยอะกว่านี้มากนะเพื่อนๆเป็นตัวธรรมดาบ้างอะไรบ้างแต่วันนี้มันมี3ตัวที่ผมชอบมากๆเลยตัวที่ผมชอบที่สุด ลองไปถึงกับ ตัวที่ผมชอบน้อยที่สุด3ตัวแล้วกันมีตัวที่ผมชอบสุดคือตัวนี้เพื่อนๆนี่ ตัวเนี้ยมันเป็นงานเก่าครับเพื่อนๆเนี่ยแต่มันเป็นงานน่าจะเป็นงานฝั่งเอเชียกับฝั่งยุโรปนะฮะตัวนี้มันเป็นงานมาเวลเหมือนกันเพื่อนๆแต่มันจะไม่ใช่งานมาเวลที่เป็นของฟุตน่ะเป็นสไปเดอร์แมนกับไอตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจผู้หญิงคือใครนะเพราะผมก็ไม่ใช่สายเนี่ยแต่ผมโดยรวมแล้วผมชอบมากที่สำคัญตัวเนี้ยผมได้มาจากคนไทยนะเพื่อนๆเนี่ยได้จากคนไทยเลยนะ ใครที่ชอบแบบผมลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยสวยไหมเนี่ยแล้วไซส์ดีด้วยนะครับเนี่ยลายดีมากเลยสกินอย่างนี้เลยเต็มๆเลยนะ ตกลงมันคือใครฮะเพื่อนๆลองบอกผมหน่อยนะเป็นสไปเดอร์แมนนะเนี่ย สวยๆเลยครับตัวที่หนึ่งอันนี้คือผมชอบที่สุดนะฮะ ตัวที่1 2 3นะแล้วถ้าใครชอบคล้ายกันลองบอกผมด้วยนะตัวที่2ครับนี่ ผมเคยเจอตัวนี้ส่วนใหญ่ผมจะเจอเป็นงานยุโรป ตัวนี้ผมได้เป็นงานป้ายเฮนไว้เพื่อนๆนี่ มันจะมีรูเล็กน้อยตรงนี้เห็นไหมมีรูเล็กน้อยแต่โดยรวมผมแบบมันสวยมากอันนี้คือเป็นสกอร์เปียนนะฮะซึ่งแบบ เนี่ยด้านหลังเป็นอย่างเงี้ยเป็นลายกีตาร์ตรงแขน คือสกอร์เปียนเนี่ยวงเนี้ยเอาจริงๆอ่ะมันเป็นวงที่ดีครับเพลงก็เพราะผมว่าหลายๆคนฟังมากกว่าเมทัลลิก้าฟังมากกว่าพวกแบบแมนสันอีกนะแต่ว่า มันหาเสื้อยากแล้วก็ที่จะหาเป็น overprint แบบเนี้ย หายากมากๆเลยเพื่อนๆ OVP อ่ะนะครับแล้วก็ได้สภาพดีแล้วก็ไซส์ดีตัวนี้มาจากขอนแก่น น้อง Facebook ชื่อว่า ไลปอนเลมอนอะไรสักอย่างหนึ่งผมลืมนะอยู่ขอนแก่นนะส่งมาให้ขอบคุณมากเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับเป็นแบบ เสื้อที่ธรรมดามากๆเลยแต่ผมว่าเป็นเสื้อที่ใส่ง่ายนะครับวงดัง สวยสภาพดีทุกอย่างคือผมชอบหมดเลยแล้วก็เป็นลายที่ผมไม่ค่อยได้เจอนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันคือลายหนึ่งที่หายากสำหรับวง The Beatles ครับได้เป็นป้าย Winterland แล้วก็ตัวนี้ครับเพื่อนๆเนี่ย ลายสวยคลาสสิกเลยลายเรียบๆครับตอกนี้ ตอกที่ติดตรงนี้นะครับลายหลังก็มีนะครับนี่เป็นชื่อสมาชิกวง จอห์นพอลจอร์จลิงโก้เนี่ยนะแล้วก็สภาพเสื้อค่อนข้างดีเนี่ย สวยๆ เรียบๆง่ายๆนะครับไม่ต้องตามกระแสคือเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอที่สรุปในแต่ละวัน ถ้ามีโอกาสถ้าว่างพอผมก็จะสรุปว่าวันนี้ได้3ตัวนี้ที่ชอบวันนี้ได้ตัวเดียวเลยที่ชอบอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใครชอบแบบนี้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับแล้วก็ใครชอบรายการแบบนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมนิดนึงนะฮะคอมเมนต์บอกกันนะจะได้มีรายการแบบ ตาม feel ที่ชอบบ้างนะไม่ต้องตามกระแสเลยเอาตามที่ใจที่ฉันชอบเลยเพราะผมซื้อเสื้อผมก็ไม่ได้ตาม feel ของคนอื่นอยู่แล้วนะตามใจตัวเองนะฮะ ตามใจฉันนะครับแล้วก็จะมาอัปเดต หน้าผ้าความรู้ดีๆเรื่อยๆนะครับประมาณนี้นะครับแบบไม่คัดไม่ตัดไม่ต่อเลยลุยเลยเรียวๆเลยวันนี้แค่นี้ครับขอบคุณมากครับ